สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมห้องครัวในฝันของหลาย ๆ คน บอกเลยว่าสวยลงตัวแบบเข้ากันสุด ๆลูกค้าท่านนี้อยู่จังหวัดเลย
ลูก
สั่งซื้อเข้ามา 2 ชุดเลยค่ะชุดไหนบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะทุกคนดูกันที่ชุดแรกเลยค่ะ
มี มา
รุ่นนี้จะเป็นงาหินขัดทั้งใบไซส์พิเศษเตาถ่าน 2 หัวเตาฟืนมีลิ้น1หัวสีแดงค่ะชุดที่
และ
2 จะเป็นงาหินขัดไซส์พิเศษเตาแก๊ส2หัวสีแดงค่ะลูกค้าสั่งความสูง
ลูก
85 เซนติเมตรแดงโบราณตั้งคู่กัน
สี
2 ชุดดูสวยลงตัวมากทางร้านมีพร้อมชุดอุปกรณ์ไปให้พร้อมทางขนส่งจะติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเลยค่ะจัดครัวแบบนี้ใครยังไม่มีต้องรีบจัดค่ะคุณภาพตามราคาสินค้าสวยตรงปกเกินร้อยเลยค่ะเลยค่ะ
และ เซ็ต คุณ นี่
วางเรียงกัน 2 ชุดแล้วดูสวยเก๋ลงตัวมากค่ะกับครัวนอกบ้านและบรรยากาศมากค่ะที่ครัวยังไม่เสร็จเหมือนลูกค้าท่านนี้ก็สามารถสั่งซื้อสั่งจองไว้ล่วงหน้าก่อนได้นะคะสินค้าต้องสั่งทำค่ะแบบที่ชอบสั่งแบบที่ใช่ได้เลยหน้าร้านของเราไว้ด้วยนะคะ
เข้า ใคร เพราะ เลือก ฝาก
หน้าร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักบริการจัดส่งทั่วไทยค่ะทุกคนรีบไปสั่งซื้อสั่งจองกัน
มี